ก็คืออย่าไปเอาเลยโว้ยพื้นที่อุทยานเนี่ยไม่มีใครเขากล้าไปยุ่งหรอก รอให้นำเรื่องเข้าคณะกรรมการคสช คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินแห่งชาติ พิจารณาไล่รายละเอียดกันเจ้ากรมแผนที่ทหารก็ต้องไปชี้แจงกรมอุทยานก็ไปชี้แจงสปก.ไปชี้แจงเอาแผนที่มาทับกันดิดูซิว่าตรงไหนมัน มันล้ำกันไปไหมมันทับซ้อนกันไหมนะครับ และเอาตรงนั้น นะครับและเอาตรงนั้น เป็นเครื่องตัดสินซึ่งทุกฝ่ายก็ยอมรับนะครับทุกฝ่ายก็ยอมรับตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องคดีกันนั้นผมว่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับผมมองในฐานะที่ ผมเป็นพี่ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง มันไม่มีเจตนาทุจริตกันผอ.ชัยวัฒน์ไปลื้อนั่นก็หวังจะปกป้องพื้นที่อุทยานใครเข้าไปบุกรุกพื้นที่อุทยานมันจะมีกฎหมายพิเศษนะครับจะไปเก็บใบไม้จะไปขุดดินจะไปเก็บหินก็ผิดนะครับ ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าแผนที่ตรงนั้นเป็นของอุทยานใครเข้าไปบุกรุกเขาก็ เก็บสิ่งแปลกปลอมมาจะเป็นขวดเป็นอะไรก็ นะครับ ถือว่าเขาทำตามอำนาจหน้าที่ ส่วนสปก.ไปแจ้งความคุณชัยวัฒน์ เมื่อวานนี้ที่สถานีตำรวจภูธรหมูศรีว่าคุณชัยวัฒน์เอาหลักสปก.ไปอะไรไปเนี่ยนะครับ มันต้องดูเจตนาต้องดูเจตนา ผมถึงว่าการกระทำความผิดอาญาใดเนี่ยมันต้องดูเจตนานะครับดูเจตนาว่า เขา กระทำเล็งเห็นผลหรือเปล่านะครับ มันก็น่าจะจบแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากให้น้องนุ่งทะเลาะกัน มันน้องๆทุกฝ่ายแหละครับ ทั้ง ตัวท่านรัฐมนตรีธรรมนัสก็ถือว่าเป็นน้องตัวท่านผอ.ชัยวัฒน์ก็ถือว่าเป็นน้องท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ถือว่าน้อง นะครับ เขาจะคิดว่าผมเป็นพี่หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะเป็นไอ้แก่เกษียณมาคนหนึ่งนะครับมา แต่ว่าผมหวังดีกับ ประเทศชาตินะ มีข่าววันแรก นะครับ ว่าสปก.ไปปักหมุดเข้าไปในเขตป่าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมก็เดือดปุดเลย นะครับ เฮ้ยพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วมีแผนที่แนบท้ายแต่แผนที่มันสมัยนั้นเนี่ยกระดาษ ฟุตสแกป แผนที่แนบท้ายนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสนห้า นะครับ พอปีสามหก สามเจ็ด สามแปดเขาก็ผมจะไปเขาใหญ่ตั้งแต่ปีสองสองแล้วนะครับ ตั้งแต่เสือโคร่งกัด เด็กนักเรียนตาย นะครับ โน้นไปตั้งแต่โน้นนะครับเมื่อก่อนทางขึ้นยังลำบากอยู่นะครับ มันจะผูกพันกับเขาใหญ่และเขาใหญ่เป็น พื้นที่ที่อากาศดีอันดับเจ็ดของโลกนะครับ และผมก็เห็นอยู่พื้นที่โดยรอบเขาใหญ่เที่ยวจนทั่วแล้วผมจะบางทีไม่ได้ไปนอนลานกลางเต็นท์ลำตะคองผมจะชอบไปจอดรถนอนกับหน่วยพิทักษ์ป่ารอบๆอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใครไปแตะต้องไม่ได้เลยตรงนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าสปก.ไปปักหมุดมันมีถนนโดยรอบครับถนนรอบเขาใหญ่เลย ใครล้ำเข้าไปในเขตถนนไม่ได้นะครับ มันวันนั้นผมเห็นภาพข่าวก็ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ไปด้วย ไปนะครับแล้วก็ มีไอ้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะครับไปด้วยท่านผอ.ชัยวัฒน์ยังไม่ได้ไปมั้งครับ นะฮะ ที่ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสบอกว่า เฮ้ย ผมเป็นเจ้ากระทรวงคือเด็กมันเถียงกันระหว่างสปก.กับ ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ไอ้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ลูกน้องท่านผอ.ชัยวัฒน์ก็ไป มึงมาปักหมุดกูได้ยังไงเนี่ยพื้นที่อุทยานก็เถียงกันอะไรกันนะเถียงกันต่อหน้ารัฐมนตรีรัฐมนตรีท่านก็ทงโมโหแล้วมั้งครับ ผมผมเป็นเจ้ากระทรวงคุณจะมาทะเลาะกันอะไร และจะ ขอโทษนะครับคนโทรเข้าทำให้สะดุดนะครับ ผมก็ เห็นว่า ผมรู้จักครับ ท่านหัวหน้าชยาผมก็รู้จัก สนิทสนมดีท่านผอ.ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรหรือท่านอี่เจ้าอี่เนี่ยผมก็สนิทสนมดี ตัวรัฐมนตรีธรรมนัสผมก็รู้จักตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรท่านพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผมก็รู้จัก ท่านปลัดกระทรวงก็รู้จักนะครับแต่เลขาสปก.คนใหม่นี่ผมไม่รู้จัก เฮ้ยมันพี่ๆน้องๆกัน คุณอย่าไปทะเลาะกัน นะครับ ผมก็พยายามประสานนะครับ อีนี่ผอ.ชัยวัฒน์นี่มันทำงานแรง ใช้คำว่าทำงานแรงนะครับแล้วมันนักเลงนักเลงอ่ะ มันก็ถอนถอนหมุดเลยนะครับมีรองผู้ว่าเป็นประธานอยู่ นะครับสปก.บอก คุณไปถอนหมุดผมเนี่ยมีความผิดนะอีก็บอกผมอยากมีเรื่อง นะครับ แล้วก็เอาหลักหมุดเนี่ยไปแจ้งความแจ้งปปช.นะครับว่าทางสปก.ไปบัตรหน้าที่มิชอบนะครับรายละเอียดผมไม่รู้นะครับ รัฐมนตรีธรรมนัสก็ แก้ไขสถานการณ์โดย บอกว่าถ้ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย หรือมันเป็นพื้นที่ป่าเนี่ย ถ้าสปก.ไปออกเอกสารสิทธิ์แล้วเนี่ย ก็จะเพิกถอนให้ หรือถ้ายังไม่ออกก็ออกไม่ได้ให้เป็นพื้นที่กันชน นะครับคือถ้ามันไปทับซ้อนกันเหลื่อมอยู่ กี่ร้อยเมตรก็ถือว่าตรงนี้ไม่ออกให้ใครนะครับ ไอ้แผนที่เนี่ยมันมีความผิดพลาดกันได้ นะครับ คือแผนที่ของสหกรณ์นิคม ของสปก ของธนารักษ์ ของทหารของอุทยาน ต่างคนต่างถือของเขารับแผนที่ ผมเริ่มต้น เข้ามาตั้งแต่รู้จักท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็ได้ท่านพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ปัญหาเนี้ยบอกแผนที่แม่นมั่วชิบหายเลยพี่แล้วเด็กมันทะเลาะกัน ท่านก็กำหนดว่าให้ทำแผนที่เดียวกันคือแผนที่ One Map ไอ้ One Map One Map เนี่ยคือมึงมีห้าแผนที่หกแผนที่เอาอันเดียวใช้อันนี้เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มอบเรื่องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สมัยนั้นขออนุญาตเอ่ยนามท่านด้วยความเคารพนะครับ ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ให้เป็นประธาน นะครับเป็นประธานจัด แผนที่ One Map โดยกำหนดให้ เลขาปปป เลขาการป้องกันปราบปรามทุจริตภาครัฐเนี่ยเป็นประธานอนุ One Map ประธานอนุ ให้ดำเนินการเรื่องนี้ คุณประยงเพื่อนผมเนี่ยเป็นประธาน One Map นะครับ ก็รวบรวมทุกแผนที่มา พื้นที่ทั้งหมด ที่ต่างคนต่างบอกว่าของผมพื้นที่เท่านี้พื้นที่เท่านี้ แม่ ถ้ารวมหาแผนที่แล้วเนี่ยประเทศไทยโน่นกินไปถึงนครเชียงตุงเข้าไปในพม่า ข้ามไปประเทศลาวเลย แผนที่มันผิด เขาก็เลยบอกว่าเอาใจเย็นๆเว้ย ใช้แผนที่เดียวกันแล้วต่อไปคุณจะต้องใช้แผนที่ One Map เนี่ย ทุกหน่วยต้องไปปฏิบัติตามนี้ โดยตั้งไอ้เจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยเป็นประธานอนุ คณะอนุอีกอนุนะครับเป็นอนุเกี่ยวกับทางเทคนิค เพื่อจะไปสำรวจดูแผนที่นะครับเอาห้าแผนที่เนี่ยมาขยำรวมกัน แล้วเรื่องมันได้อย่างไรก็ไอ้ประธานอนุทางเทคนิคเนี่ยก็เอาไปเข้าประธานอนุ ไอ้ที่เลขาปปปตอนนี้คุณภูมิสารนะครับเลขาโกเนี่ยเป็นประธานอนุวันแมปอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเสนอเรื่องไปที่คสทช.กรรมการคณะปฏิรูปที่ดินแห่งชาติ นะครับ มันถึงจะไฟนอล นะครับ คือท่านเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยท่านก็จะมีความชำนาญถือว่ามีความชำนาญระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามีความผิดพลาดไหมก็ยังเถียงกันไม่จบนะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนี่หกเจ็ดสิบปีแล้วมันยังไม่จบอะ ถามว่าความผิดพลาด เกิดขึ้นได้ไหมได้ ไอ้แผนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าของผมแค่นี้นะโว้ย ถึงเส้นสีเนี่ยกลางสนามฟุตบอลแต่ไอ้สปกเนี่ยมันไปทับไปถึงโน่น ทับซ้อนกันอยู่ตรงนี้ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ไหมได้ ได้ครับ เรื่องนี้มันไม่น่าจะต้องแจ้งความกัน นะครับ เมื่อวานเห็นข่าวก็ไม่สบายใจทางสปกก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผอ.ชัยวัฒน์ผอ.อีนะครับว่าไปถอน ทางผอ.ชัยวัฒน์ก็ ทราบข่าวว่าเอาหลักสปกแจ้งปปชให้ตรวจสอบการทุจริต นะครับ มันพี่น้องกันเป็นข้าราชการของรัฐด้วยกันแล้วก็ผอ.ชัยวัฒน์ชนะ มันก็ไม่ได้ที่ดินเขาใหญ่ไปเป็นของตัวเองสักไร่หนึ่งหรอกสปกชนะ มันก็ไม่ได้ไปให้เลขาสปกหรือตัว ทางท่านรัฐมนตรีธรรมนัส เอาไป ก็ต้องไปจัดให้ชาวบ้าน แต่ ไอ้คนที่ไปอ้างสิทธิ์ว่า ทำกินอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่ผอ.ชัยวัฒน์ไปแจ้งความเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมเป็นทนายความไม่ใช่เกษตรกรยากจนเขาก็ไปร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบสปกนครราชสีมาไม่ได้ไปเอาเรื่องรัฐมนตรีธรรมนัสนะ ที่ไปแจ้งปปช ทางรัฐมนตรีธรรมนัสที่รับผิดชอบสปกเนี่ยกระทรวงเกษตรก็สั่งย้ายไอ้สปกโคราชเลยไอ้ชุดที่ไปออกโฉนดให้เขาเนี่ย ว่าคุณทำไมทะลึ่งตึงตังไปออกให้เขาวะ นะครับ สั่งย้ายมาประจำกรมเลย นะครับ ลงโทษ ลงโทษเลยนะครับ เรื่องก็ทำท่าจะจบได้ดี ผมก็เออดีใจมันแผนที่ประเทศไทยแต่ผมเนี่ยมีเจตนาดั้งเดิมว่าพื้นที่เขาใหญ่เนี่ย มันเป็นป่า ใครจะไปบุกรุกไม่ได้ ต่อมา ทางท่านนายกเศรษฐาก็ให้เจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยไปดูว่าเป็นพื้นที่ของใคร พอกรมพื้นแผนที่ทหารชี้ว่า ไอ้ตรงที่ปักจุดปักหมุดเนี่ยมันเป็นพื้นที่สปก ของสปกโอ้คราวนี้สปกไปแจ้งความผอ.ชัยวัฒน์เลย ไอ้ผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยมันไม่ยังไม่ได้ประพฤติ ผิดประพฤติชั่วอะไรมันเห็นว่าคนเข้าไปบุกรุกที่อุทยานมันก็ถอนหลักหมุดมาเป็นพยานหลักฐานมัน แจ้งกันไปแจ้งกันมาเราก็เปรียบเหมือนผู้ใหญ่ครับเด็กมันไปต่อยกัน เหมือนกับผมเป็นกรรมการฟุตบอลนะครับ ผมก็จะต้องตัดสินนะครับ มีท่านเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นไลน์แมน กำกับเส้น บอลจะออกไม่ออกเนี่ยผมไม่รู้แต่เจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นไลน์แมน ยกธงปี๊ดเข้ามาบอกว่าออกแล้วครับ จะถูกจะผิดไม่รู้ วันนี้ เรื่องจบแหละ โดย ผู้ใหญ่เนี่ย เชิญ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ ซึ่งผมก็รู้จักมักจีกับท่านดีนะครับ แล้วก็ทางเลขาสปก.และปลัดกระทรวงเกษตรนะครับและรู้สึกจะเชิญท่านผอ.ชัยวัฒน์ไปด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ให้ไปคุยกัน ว่าจะทะเลาะกันเลยมันที่ดินของรัฐบาลไทยทั้งนั้น ใครแพ้ใครชนะ ก็เป็นที่ของรัฐบาลไทยตรงไหนเป็นพื้นที่ป่า ทางรัฐมนตรีธรรมนัสก็ยืนยันว่า แม้จะเป็นพื้นที่สปก.ก็จะไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้ ถึงแม้ออกไปแล้วก็จะเพิกถอนและตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย ไอ้ตัวสปก.อุบลราชธานีมารักษาราชการแทนเขาย้ายมาจากไอ้คนเก่าโดนย้ายไป ย้ายมาก็ไปพูดในตอบคณะกรรมาธิการว่า ไอ้พื้นที่ไปปักหมุดมันเป็นพื้นที่ป่ามันผิดหลักเกณฑ์ที่สปก.จะไปปักได้ มันก็ต้องดูไอ้คนไปปักเนี่ยมันเป็นใคร เห็นเป็นป่าก็ยังมุดป่าปีนเขาขึ้นไปปักอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นความผิดนะครับ สรุปตกลงกันอย่างนี้นะครับว่าทุกฝ่ายหยุดพูด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องให้ข่าวกันแล้วนะครับ ครับพื้นที่ไหนที่เป็นป่า ถ้าใครจะเอาไปทำอะไรก็บอกผมผมก็จะออกมาต่อสู้นะครับจะออกมาต่อสู้ ให้พื้นที่ป่ามันยังอยู่นะครับแต่พื้นที่ไหนที่มันรกร้างว่างเปล่าแล้วชาวบ้านเขาเข้าไปทำกินแล้วเนี่ย เขาจะจัดเป็นสหกรณ์นิคมจะจัดเป็นที่สปก.อะไรผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงไหนที่เป็นอุทยานโดยเฉพาะเขาใหญ่นี่ ผม ถือว่าเราต้องสงวนกันเข้าไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นมรดกโลกแล้วไง นะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันกินแหว่งนะครับ แล้วผมยังก้าวล่วงไปที่โน่นอีกนะครับผม ผมอัญเชิญ รูป รูปหล่อสำริดของสมเด็จพระนเรศวรไปกับท่านผู้ว่า กาญจนบุรีอดีตท่านผู้ว่ากาญจนบุรีนะครับไปตั้งที่ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ตรงจุดนั้นก็โดน หนูแทะแหว่งรอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่อะไรก็ต้องไปดูกัน ก็คืออย่าไปเอาเลยโว้ยพื้นที่อุทยานเนี่ยไม่มีใครเขากล้าไปยุ่งหรอกนะครับ ไม่มีใครเขากล้าไปยุ่งนะฮะ มานะครับ